คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราลุย langrisser ได้ยาวๆด้วยนะครับ ก็คลิปนี้คงจะอยู่กันอยู่ที่ลูเนอร์กับประตูแห่งโชคชะตานะครับ ประตูที่เท่าไหร่เอ่ย ประตูที่ 5 1 2 3 4 ประตูที่ 5 ซึ่งเป็นประตูสุดท้ายของลูเนอร์นะครับ ฮีโร่บางคนก็จะมีประตูถึง 7 ประตูนะฮะที่จะต้องผ่านประตูแห่งโชคชะตา แต่ลูเนอร์นี่มีแค่ 5 ประตูนะฮะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนมาดูประสบการณ์ของลูเนอร์ในการผ่านประตูสุดท้ายนะครับนี่ครับประตูสุดท้าย ประตูที่ 5 แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆมา ดูตรงนี้ครับนี่ บาร์ข้างล่างนี้นะครับ มันจะบอกว่า ดาวต่างๆ มีทั้งหมดเต็มที่ 15 ดาวตอนนี้ลูเนอร์ได้ไปแล้ว 11 ดาวนะครับ ต้องทำดาวให้เพื่อได้ให้ได้อีก ถ้าได้ 15 ดาวเนี่ยมันจะเปิดหีบพิเศษอยู่ตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีหีบที่ 3 เป็นหีบของขวัญ เพราะฉะนั้นดาวดวงนี้แอดจะต้องมาตามเก็บ ถ้าไม่เก็บให้ได้อีก 1 ดวงเนี่ย จาก 15 ดาวแอดจะได้แค่ 14 ดาวเพราะได้ 11 ใช่ไหมฮะ 11 ถ้าตรงนี้ได้อีก 3 ดาวก็เป็น 14 ดาว 14 ดาวเนี่ยมันไม่สามารถจะมาเปิด หีบสุดท้ายได้ ไม่สามารถมารับรางวัลตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นยังไงแอดก็ต้องมา แก้ตัวนะครับ แก้ตัวเพื่อเก็บดาวที่หายไปนะครับ แล้วรับรางวัลตรงนี้ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆ เวลาพา ฮีโร่มาเข้าประตูแห่งโชคชะตาก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ดูตรงนี้ด้วย เพื่อรับรางวัลให้ครบทั้ง 3 หีบนะครับอ่ะเราไปดูประตูที่ 5 กันดีกว่า ประตูที่ 5 ของลูเนอร์เขาต้องการอะไรเอ่ย เขาบอกพวกคุณยังมีความหวังในช่วงสุดท้าย ขอให้คำ พยานนี้อวยพรคุณนะ เงื่อนไขก็คือเอาชนะทุกหน่วยนะฮะเอาชนะทุกหน่วย ศัตรูเอาชนะศัตรูทั้งหมด แล้วก็ความสำเร็จมี 2 รายการ 2 รายการแตะเข้าไปนะครับ ชนะภายใน 5 turn แล้วก็ส่ง 3 ฮีโร่หรือน้อยกว่า สู่การต่อสู้ นี่ครับรางวัลอันนี้ นี่มีการ์ดทองแลงกริซเซอร์ ใช้สำหรับอัญเชิญตัวละครนะครับ ระดับ SSR ด้วย นะครับโอเค 2 รายการนี้ต้องพยายามทำให้ได้นะครับ เพื่อจะรับรางวัลเต็มสูบอ่ะโจมตี ทีนี้ด่านที่ ประตูที่ 5ประตูที่ 5เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประตูที่ร้ายกาจเพราะมันเป็นด่านสุดท้ายนะครับ อุ้ย เฮ้ย ต้องเอาเพื่อนเรา3คนลงมาช่วยเหรอ แล้วจะเป็นยังไงเอ่ยทำยังไงอะ เอาเพื่อนเรา3คนก็เพื่อนเรา3คนก็ลงมาแล้วนี่ไง โอ้มีหอก มีหอกมีดาบมีม้า แล้วก็มีเวทบังคับลงแผน แล้วก็จะมีจุดที่ ตรงนี้คือจุดอะไรเอ่ย ตรงนี้ก็คือเป็นทหารของฝ่าย ข้าศึกนะครับ เป็นฝ่ายจักรวรรดินะครับ โอ้เราก็คงเอาตัวละคร3ตัวนี้ลงนะ อันนี้แหละครับ อ่ะหอกดาบม้านี่แหละอ่ะลุยเลย ก็คงจะต้องใช้แมนนวลตามเคยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้ออโต้แล้วจะเป็นยังไง
死が君の罪を許す。
正義のために。
โอ้โหแต่ว่า โอ้บอสใหญ่น่าดูเลย บอสตัวใหญ่น่าดูบอสนี่เป็นทับน้ำนะครับทับน้ำทับน้ำทับน้ำลองดูไหมอ่ะ เราต้องลุยกันแล้วล่ะ นี่ นี่ ลุยกันแล้วลุยกันแล้ว
陶器の力は我々。行くぜ。
อันนี้ก่อนเลยนี่
陶器の力は全力で行け。
อันนี้ก่อนเลย นี่เข้าไปเลย
君の意見を聞かせて。
ลูเนอร์ ลูเนอร์อยู่ห่างไว้ก่อนอย่าเพิ่งผลีผลามลูเนอร์อย่าเพิ่งผลีผลาม เอาละ เอาละครับลองดูที่ว่าจะจัดการได้หมดไหมอ่ะ โอ้ เอาแล้วนะครับ ไอ้จุดที่มีพลังดำๆพุ่งมาเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่มีเวทมนต์นะ น่าจะเป็นจุดอันตรายโอ้โหเล่นลูเนอร์เราพูดดึงลูเนอร์เราเข้ามาด้วยเอาแล้ว
どんな戦術法を考え
เอาแล้ว ลูเนอร์เราโหไปไม่ได้ด้วยไปไม่ได้ด้วยเรียบร้อยเลยลูเนอร์
陶器の力は
โห
我々と共にある。
โหลูเนอร์ลูเนอร์
陶器の力は
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
我々と共にある。
เอ้า
これは必要な懲戒だ。
โอเค โอเคฮิวได้ฮิวได้ลูเนอร์ ฮิวเสร็จแล้วใช้ได้อีกเหรอ ใช้ได้อีกใช่ไหม อันนี้คืออะไร เอ้าใช้เลย
死が君の罪を許す。
正義のために。
เอาละเอาละตอนนี้เราจะวางแผนยังไงเอ่ย ตอนนี้ฮีโร่เราอยู่นี่อ๋อม้าอยู่นี่นะครับม้าอยู่นี่ ม้าอยู่นี่ กลับมาตรงนี้ ตีแม่ทัพใหญ่เลย นี่เรียบร้อย เรียบร้อย โอเคสะบัดปลายทวนแล้วเกือบหมด โหจะยังไปไม่ได้ไปไหนไม่ได้นะครับไปไหนไม่ได้ เมื่อไปไหนไม่ได้ใช้พลังอะไรได้มั่ง ใช้ไม่ได้เลยนะครับใช้ไม่ได้เลยติดหมดนะครับ ติดหมดยืนยัน
勝負をつける時が来たな。
เอาละเอาละใช้พลังช่วยเพื่อนนะครับอันนี้ใช้อะไรได้เนี่ยไปไหนไม่ได้ ใช้พลังอะไรได้ ใช้ตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ อ่ะรอ ปั๊บนะครับเสร็จไปอีกหนึ่งเหลืออีกหน่วยเดียว จะเล่นใครเนี่ยเล่นลูเนอร์ป่ะเนี่ยโหเล่นลูเนอร์จริงๆเลย เฮ้ย ยุบไปหน่อยเอาละ ลูเนอร์อัพ พลังตัวเองได้เฮเลนาจัดการเลย นี่ เอาละเฮ้ยมาอีกตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วนึกว่าหมดโอ้โหเป็นฝูง เวรแล้วครับงานนี้ งานเข้าแล้ว
これは必要な懲戒だ。
งานงอกงานงอก เอา แล้ว
陶器の力は
โอ้โห
我々と共にある。
โอ้โหโอ้โหเอาอะไรดีเอ่ยเรามาจัดการ อ้าวเก็บในน้ำนี้ให้หมดก่อน เสร็จแล้ว
君の意見を聞かせてくれ。
ลูเนอร์ จัดการใช้พลังเวทอัดตัวนี้เก็บหมดไหมไม่หมดนะ เฮ้ยลูเนอร์เก็บไม่หมด ลูเนอร์เก็บไม่หมด เอาเลดินมา อ้าวให้เลดินไปอ๋อลูเนอร์เธอ รอแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้ลูเนอร์รอนะครับลูเนอร์รอ แล้วก็เอาเลดินไปจัดการ ซ้ำอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับ ทีนี้อีกฝูงหนึ่งที่มาใหม่เนี่ย เราจะเก็บได้หมดไหมเนี่ย ไม่ใช่เก็บแล้วมาอีกฝูงหนึ่งนะ เอาละ เอาแล้วนะครับยาวหน่อยนะครับยาวหน่อยนะครับ turn นี้ นี่ เฮเลนาจัดการเลย แต่ว่าพลังของฝ่ายจักรวรรดิเนี่ยทีมแดงเนี่ยจะไม่สูงสักเท่าไหร่
君の意見を聞かせてくれ。
ลูเนอร์เธอจะเพิ่งกระเฮี้ยนกระหือรือ
全力でいけ。
เอานี่ไป เอาเลยเอ็นวินทับหอกนะครับ ทับหอกของเอ็นวิน
君の意見を聞かせてくれ。
ลูเนอร์ขึ้นไปอยู่ข้างหลังก่อน เป็นหน่วยสำรองนะลูเนอร์
行くぜ。
อีกซี่ อีกซี่เหรอ อีกซี่ก็เลดินไปเลย เอาละครับ ตอนนี้เป็น turn ของ ทีมแดงจักรวรรดิ เอาละเข้ามาเลย5 turn แล้วเฮ้ยต้องชนะภายใน5 turn โอ้โหต้องชนะภายใน5 turn ถ้า turn นี้ไม่ชนะ รางวัลแรกอดนะครับ เฮเลนา จัดการ ปั๊บ เฮ้ย เหลืออีก2เฮ้ยจะทันจะได้ไหมเนี่ย
陶器の力は
เหลืออีก 2
我々と共にある。
ทับหอก เอาหอกไปเก็บตัวท้ายนะครับ เก็บตัวท้าย เพื่อเปิดทางให้เรดินเก็
陶器の力は
บตัวบอสของเขาเรดิน
我々。
ไปเก็บบอสก่อนนะครับ
行くぜ。
เรดินไปเก็บบอส เรดินอยู่นี่ เก็บบอสก่อนเลย โอเค ถ้าชนะตรงนี้ก็จะถือว่าชนะภายใน5 turn นะครับ โอเค โอเค ผ่านนะครับ ผ่านนะครับ ผ่านไหมอ่ะ มันต้องผ่านสิ อ้ายฝนตกแล้ว ฟ้าประทาน ฝนพิฆาตศัตรู อ้าว ถึงแม้ข้าศึกจะถาโถมมา แต่พลังฝนแห่งแสง ก็ทำให้เราผ่าน3ดาว ทีนี้ผ่าน3ดาวตรงนี้เราดูว่ามันจะได้ เป้าหมาย2เป้าหมายเราผ่านหมดไหมเนี่ย ไม่แน่ใจละ ไม่มีบอกตรงนี้ หน้านี้ไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอกก็โอเค เป้าหมายที่1ชนะภายใน5 turn สำเร็จนะครับนี่ ชนะภายใน5 turn สำเร็จ โอเค ปั๊บ ผ่านด่านครั้งแรก เอาแล้วครับ ได้อีก5ชิ้นนะครับนี่ นะครับ ชิ้นส่วนความทรงจำของลูเนอร์ได้อีก5ชิ้นเป็น15แล้ว อะไรต่อไปเอ่ย skip ผ่านไปก่อนนะครับ เราดูที่ว่าเราผ่านครบไหมอ่ะ เฮ้ย เราผ่านแค่หนึ่งเดียวเอง เราไม่ได้การ์ด นี่ น่าเสียดายมากครับ น่าเสียดาย เฮ้ย เราไม่ได้การ์ด น่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหลังไมค์แอดจะต้องมาจัดการ ตามเก็บนะครับ ตามเก็บนะ ยังอยู่อีก ตอนนี้เราได้14ดาวนะฮะ ต้องตามเก็บอีก1ดาวที่เหลือ แล้วก็มาซ้ำที่ตรงนี้ครับ ประตูที่5นะฮะ ก็ โอเคครับ สำหรับเรื่องราวของลูเนอร์นะครับ ก็คงจะด่านประตูที่5ในประตูแห่งโชคชะตาลูเนอร์ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะพบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ สนุกสนานกับ langrisser ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ